คุณมาหาผมทุกอาทิตย์เลยทำไมเหรอ
เจ้านายฉันบอกว่าจะไล่ออกถ้าไม่มาบำบัด
แล้วทำไมเธอถึงคิดว่าคุณต้องมาบำบัดด้วยล่ะโอ้ยอะไรกันเนี่ยนี่คุณเป็นบ้าหรือไงฮะ
ว้ายเด็กพอได้ยัง ฉันนึกไม่ออกเลย
สูตรสู่ความสำเร็จของเชฟเคส
นึกออกไหมว่าจะวุ่นขนาดไหนเวลาทำอาหาร40อย่างพร้อมๆกันอย่าได้ไว้ใจใครทั้งนั้นฉันแค่อยากให้ทุกอย่างเป็นไปด้วยดีนี่เป็นเหตุผลที่ฉันต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเองอย่าให้ใครเข้ามา
ขณะนี้ไม่มีข้อความถึงคุณ ควบคุมทุกอย่าง
เคทฉันว่าคุณควรรับสายนะ ฉันไม่รู้อะไรสักอย่างเกี่ยวกับเด็กโดยเฉพาะคนที่กำพร้าแม่ฉันอยากให้เธอหยุดงาน1 อาทิตย์ แม่ขอให้น้าเป็นคนดูแลหนูจะกลับบ้านกับน้าตกลงไหม น่าจะมีใครสักคนที่เหมาะสมกว่าฉัน เย้ กลับไปทำงานได้แล้ว
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณจริงๆครับ
เฮ้ยคุณคิดว่าตัวเองเป็นใคร
นิโคลัสพาลเมอร์
คุณรับผู้ช่วยเชฟจากร้านอิตาเลียนแล้วส่งฉันไปบำบัดจิตเนี่ยนะสิ่งสุดท้ายที่ฉันต้องการคือคนบ้าในครัวของฉัน
ไฟกำลังไหม้ชุดคุณอยู่
เฮ้ย นี่ครัวของฉันนะ
นี่คุณล้ำเส้นแล้วนะช้อนของคุณก็อยู่ในเขตของผมด้วย <laughs> ผลงานของผู้กำกับจากเรื่องชาย
นี่คือตัวตนของฉัน
ไม่หรอกมันไม่ใช่คุณนะในบางครั้ง
คุณพ่อเย้คุณน่าจะดื่มอะไรหน่อยนะคะฉันไม่เคยดื่มเวลาทำงาน
ชีวิตเราก็ต้องปล่อยวางลงบ้าง เพื่อที่จะได้พบคน คุณน่ะคงไม่เคยคิดกินของหวานบ้างเลยใช่ไหมผมคิดว่าคุณคงไม่เคยออกเดทกับหนุ่มที่ร้องโอเปร่าได้จริงไหม
ฉันไม่เคยออกเดทกับหนุ่มนักร้องโอเปร่า
ผมก็คิดว่าอย่างนั้นล่ะ
นึกว่าจะไม่ขอซะแล้ว โอ้
<laughs> ผมคิดว่าผมควรจะกลับสักทีละ คุณนั่งทับผ้าพันคอผมอยู่
อ๋อจริงสิ
แคทเธอรีน ซีตาโจนส์ดารานำออสการ์ฝ่ายหญิงยอดเยี่ยม
เขาเป็นคนคาดเดายาก
และแอรอน เอ็กฮาร์ส โซอี้ฉันกำลังจูบน้าของหนูอยู่
น่าอายจังเลย ใช่เลย
เชฟสาวเสิร์ฟหัวใจรัก
พวกผู้ชาย